ดูครับนี่เป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่ว่ากันว่าเจ็บปวดที่สุดเท่าที่มีมาของนักชกคนหนึ่งครับ คีรีหลวงชห้าพยัคฆ์เจอกับทางเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้านะครับคนที่เจ็บปวดก็น่าจะเป็นทางเหนือเพชรนะครับเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเป็นมวยคู่เอกของรายการศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีมวยทูปะเตมีครับสนามมวยกองทัพอากาศนี่คือเกมในยกที่สี่ครับ เดินเข้าหามีศอกซ้ายครับสำหรับเหนือเพชรราคานี่เป็นรองแพงแล้วนะครับเจ้าตัวเองโดนหมัดนะครับในยกสองยกสามก็มีอาการทรุดมีอาการเซเหมือนกันชกออกจะดูเม่อเม่อไปหน่อยนะครับสำหรับเหนือเพชรครับแต่ว่าก็พยายามครับ สู้ครับ เรื่องราวที่หลายท่านพอจะทราบนะครับก็คือก่อนที่เหนือเพชร จะขึ้นชกนั้นนะครับเอาจริงก็ไม่ใช่ก่อนหรอกข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยนะครับวันทำน้ำหนักด้วยหลายๆอย่างนะครับก็มีข่าวว่าพ่อของเขานั้นอาการทรุดหนักครับอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วตัวเองก็อยากจะกลับไปดูใจคุณพ่อนะครับแต่เนื่องด้วยมีรายการชกอยู่ตอนแรกก็กะจะถอนแล้วเหมือนกันเพราะว่าคู่ชกเดิมก็ถอนนะครับแต่ว่าพอขึ้นรายการไว้อย่างนี้นะครับทางทีมงานก็สั่งไว้ว่าไม่ให้ถอนเนาะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้แบบ เซ็นสัญญาไว้นะครับพอสัญญาว่าจะต่อยแล้วเจ้าตัวเองก็มาต่อยครับ แต่ว่าก็ช่วงที่ชกอยู่นั่นแหละครับ ในหัวไม่รู้ว่าคิดอะไรบ้างครับพูดถึงเรื่องราวนะครับหลังจากชกก็มีนักชกหลายคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลำน้ำมูลครับลำน้ำมูลเล็กทีเด็ดเก้าเก้าครับเพื่อนร่วมค่ายนักชกระดับยอดมวยนะครับก็ออกมาโพสต์เลยหลังเกม บอกว่า บางคนอาจจะไม่รู้ความรู้สึกมึงในตอนนี้แต่กูรู้ความรู้สึกของมึงทุกอย่างวันนี้มึงต่อยดีสุดๆแล้วข้าวก็ไม่ได้กินนอนก็ไม่ได้นอนร้องไห้ทั้งวันต่อยได้แค่นี้ก็ดีแล้วไอ้เพื่อนรักผมอยากจะบอกทุกคนพอเหนือเพชรนอนโรงพยาบาลอาการ ห้าสิบ ห้าสิบ หมอบอกไม่รอดแล้วแค่ยื้อชีวิตรอเหนือเพชรกลับไปหาครับแต่สุดท้ายพอเหนือเพชรก็เสียชีวิตครับถ้าผมเป็นเหนือเพชรผมคงรู้สึกแย่ในตอนนั้นไม่มีอะไรมากหรอกครับแค่อยากให้ทุกคนเข้าใจความรู้สึกของนักมวยครับพ่อใครใครก็รักขอร้องอย่าซ้ำเติมกันเถอะนี่คือโพสต์ของลำน้ำมูลนะครับที่ออกมาโพสต์หลังจากที่เหนือเพชรนั้นแพ้ไปนะครับ แล้วก็หลังจากจบวันนั้นนะครับทางทีมงานเองก็ถือว่ายอมใจนักมวยเหมือนกันนะที่ขึ้นชกให้นะครับคนมวยร่วมใจช่วยเหนือเพชรครับคนมวยร่วมกันช่วยเหลือเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้าที่พ่อเสียจากอาการป่วยในจังหวัดเชียงใหม่นะครับนำโดยโปรโมเตอร์สมหมายสกุลเมตตาครับพร้อมกับเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าได้รับบริจาคนะครับก็คือมีเฮียตีกับน้าหมายนี่แหละครับบริจาคเงินให้กับเหนือเพชรเพิ่มไปอีกนะครับถือว่าเป็นอัดฉีดเพิ่มเติมแล้วกันนะครับในสปิริตของการเป็นนักสู้ครับได้จากน้าหมายมา สองหมื่น นะครับได้จากเฮียตีอีก สองหมื่น แล้วก็เซียนมวยครับรวมๆช่วยเหลือกันวันนั้นเหนือเพชรได้เพิ่มไปอีกประมาณ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับเหนือเพชรเองก็ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับผ่านทาง เฟซบุ๊ก เนาะเจ้าตัวก็บอกไว้ว่าวันนี้ลูกคนนี้ของพ่อทำเต็มที่แล้วนะพ่อ พ่อก็สู้เต็มที่แล้ว ไปเป็นเทวดาบนสวรรค์นะครับ ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องทรมานอีกแล้ว ผมจะสานต่อความฝันของพ่อเองครับ ผมรักพ่อมากๆนะครับ ชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเป็นพ่อลูกกันอีกนะครับ จากกันแค่ตัวใจอยู่ด้วยกันเสมอครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ ให้ดูอีกหนึ่งมุมมองกันหน่อยครับ หลายคนก็อาจจะว่าต่อยอะไรต่อยอย่างนี้ต่อยไม่มีใจนะครับ แต่จริงๆแล้วใครจะไปรู้ครับว่าเบื้องหลังนั้น เจ็บลึกขนาดไหนนะครับ นี่คือเรื่องราวของเหนือเพชรทีเด็ดเก้าเก้านะครับที่ต่อยกับคีรีหลวงในวันนั้นนะครับ ซึ่งรูปเกมก็ไม่มีอะไรมากผมดูคีรีหลวงเนี่ยก็แก้เกมมาดีนะครับ มีหมัดเสริมไม่ให้เหนือเพชรจับคอ ส่วนเหนือเพชรเองก็อาจจะดูแผ่วไปหน่อยนะครับ ดูแผ่วไปหน่อยในเรื่องของความเหม่อจะมีเหม่อบ้างนะครับ จังหวะไม่ค่อยตึงมากเท่าไหร่ ก็มีโอกาสครับ สภาพร่างกายดีๆ คงกลับมาเจอกันใหม่ได้ในมวยคู่นี้ แล้วก็ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักมวยด้วยครับ นี่คืออีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากครับ สถานีมวยไทย พบกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแห้งสามบายดี สุผู้สุคน เจอกันคลิปต่อไปครับ
ไปที่สามจะมา ไม่น่าจะมีปัญหาฝ่ายน้ำเงินนะครับ คีรีหลวงโชว์ห้าพยัคฆ์ ฝ่ายชนะแนนเจ้าเราเพชรทีเด็ดเก้าเก้าไปได้ครับคู่เอก